สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพสหรัฐนั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายเร่งด่วนในการพัฒนากลยุทธ์และก็อาวุธอุปกรณ์สำหรับในการป้องกันโดรนที่มีประสิทธิภาพและมีต้นทุนที่ไม่สูงเกินไปนะครับเพราะว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับจีน ในแปซิฟิก เรื่องนี้น่าติดตามทีเดียวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้น จะใช้กลยุทธ์อะไรในการที่จะสกัดโดรนของจีน เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่ากองทัพสหรัฐนั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างเร่งด่วนในการพัฒนากลยุทธ์และก็อาวุธป้องกันโดรนที่มีประสิทธิภาพ และก็มีต้นทุนที่สามารถแบกรับได้ เนื่องจากนักวิเคราะห์เตือนว่า สาธารณรัฐประชาชนจีนอาจจะใช้คลังแสงโดรนโจมตีขยายตัวอย่างรวดเร็วเพื่อตรึงกำลังทางทหารของสหรัฐในสงครามแปซิฟิกในอนาคต การค้นหามาตรการป้องกันกำลังพลที่ถูกและก็มีประสิทธิผลจึงกลายเป็นวาระสำคัญที่สุดสำหรับเพนตากอน แม้ว่ากองทัพจีนจะเร่งพัฒนาอาวุธที่น่าเกรงขามเช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือที่เรียกกันว่าไฮเปอร์โซนิกนะครับเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ และก็ดาวเทียม แต่ว่านักวิเคราะห์ระบุว่าขีดความสามารถที่เป็นอันตรายที่สุดอาจจะเป็นสิ่งที่มีราคาถูกที่สุดนั่นก็คือคลังแสงโดรนโจมตีที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วการปรับปรุงระบบป้องกันภัยคุกคามเหล่านี้จึงต้องเป็นวาระเร่งด่วนอย่างยิ่งสำหรับในส่วนของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอน บทเรียนจากสมรภูมิรบในยูเครน เหนือน่านฟ้ายูเครนนั้นได้แสดงภาพตัวอย่างที่ กองกำลังสหรัฐนั้นจะต้องเรียนรู้นะครับในภูมิภาคอาจจะต้องเผชิญในทุกค่ำคืน ที่ผ่านมานั้นรัสเซียได้มีการยิงจรวดโดรนกามิกาเซ่โดรนล่อขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธวิถีโค้งอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสับสนแล้วก็ ท้ายที่สุดนั้นต้องสูญเสียเนี่ยครับในเรื่องของกระสุนในการที่จะปกป้องน่านฟ้า ในขณะเดียวกันนั้นตามแนวหน้าโดรนเนี่ยนะครับ ขนาดเล็กที่ควบคุมโดยมุมมองบุคคล หรือว่า FPV ซึ่งบรรจุวัตถุระเบิดได้ทำการ รวมกำลังหรือว่าการเคลื่อนกำลังอย่างอิสระของทั้งสองฝ่ายเกือบจะเป็นไปไม่ได้และในอนาคตอันใกล้นั้น ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI อาจจะเข้ามาขับเคลื่อนฝูงโดรนที่สามารถหลีกเลี่ยงการก่อกวนสัญญาณและประสานงานกันเองเพื่อโจมตีเป้าหมาย จีนเองก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นพิเศษที่จะใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมในการทำสงครามเหล่านี้ เรียนรู้จากสงคราม ระหว่างรัสเซียกับยูเครน เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นจีนก็เป็นผู้ผลิตโดรนเชิงพาณิชย์ถึง 70% ของโลก และครองการผลิตส่วนประกอบสำคัญ ตั้งแต่แบตเตอรี่ มอเตอร์ ไปจนถึงแม่เหล็ก แม้ว่ากองทัพประชาชนจีนนั้นดูเหมือนจะยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าควรให้ความสำคัญกับระบบไร้คนขับประเภทใด แต่บริษัทท้องถิ่นรายหนึ่งเปิดเผยว่าได้รับคำสั่งซื้อโดรนกามิกาเซ่เกือบ 1 ล้านลำเพื่อส่งมอบภายในปี 2569 ความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับแนวป้องกันที่ราคาถูก ซึ่งปัจจุบันนั้นไม่มีแนวป้องกันใดที่สมบูรณ์แบบสำหรับอาวุธร่อนสังหาร กองกำลังสหรัฐต้องการเซ็นเซอร์ระยะไกลที่สามารถตรวจจับการโจมตีที่เข้ามาล่วงหน้า และระบบบัญชาการและการควบคุม เพื่อระบุเป้าหมายและตัดสินใจใช้มาตรการตอบโต้ภายในไม่กี่วินาที การใช้ขีปนาวุธสกัดกั้นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐในปริมาณจำกัด หรือว่าป้องกันโดรนที่มีราคาเพียงไม่กี่พันดอลลาร์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนกองกำลังสหรัฐจึงต้องการวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายกว่าและราคาไม่แพง ในขณะเดียวกันนั้นต้องพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามในอนาคตเช่นฝูงโดรน กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนตระหนักถึงความท้าทายเหล่านี้โดยกำลังใช้จ่ายเงิน จำนวน 7,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการจัดซื้อระบบป้องกันโดรนในปีงบประมาณปัจจุบันซึ่งสูงกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วกว่า 50% ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพนตากอนได้เริ่มทำงานอย่างใกล้ชิดกับบริษัทสตาร์ทอัพและผู้ให้บริการเชิงพาณิชย์รายอื่นๆโดยลดขั้นตอนทางราชการเพื่อนำเทคโนโลยีไปสู่มือทหารให้เร็วขึ้นและรวมความพยายามในการต่อต้านโดรนไว้ภายใต้คณะทำงานชุดเดียวกัน การเสริมคลังแสงราคาประหยัดและระบบป้องกันแบบ passive นั้น กระทรวงกลาโหมสหรัฐนั้นยังต้องการให้ทำงานเร็วขึ้นกว่าเดิมกลยุทธ์ในการกระจายกำลังพลและอากาศยานไปทั่วแปซิฟิกเพื่อหลีกเลี่ยงศัตรูอาจไร้ผล หากกองกำลังเหล่านั้นถูกตรึงด้วยคลื่นโดรนกามิกาเซ่และสิ่งสำคัญนั้นที่สุดอันดับแรกคือการสร้างคลังแสงของอาวุธราคาถูกให้มากขึ้นเพื่อเสริมขีปนาวุธสกัดกั้นขั้นสูง เช่น ตัว Standard และก็ Patriot อาวุธเหล่านี้อาจรวมถึงกระสุนปืนใหญ่และกระสุนอื่นๆที่ปรับปรุงด้วยฟิวส์ระยะใกล้ซึ่งช่วยลดความจำเป็นในการโจมตีเป้าหมายโดยตรงรวมถึงจรวดและโดรนสกัดกั้นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ หลังจากใช้จ่ายไปหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในการวิจัยอาวุธพลังงานนำวิถีเช่นเลเซอร์และไมโครเวฟพลังงานสูงกองทัพก็ควรตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าระบบใดที่ทำงานได้ดีที่สุดและให้คำมั่นว่าที่จะผลิตในวงกว้างขึ้นควรดำเนินการวิจัยต่อไปในขีดความสามารถที่อาจจะมีความสำคัญยิ่งขึ้นรวมถึงเซ็นเซอร์แบบ passive ระยะไกลที่มีความไวสูงเพื่อติดตามภัยคุกคามที่เข้ามาและระบบบัญชาการรวมถึงการขับเคลื่อนและควบคุมด้วย AI นะครับเพื่อตอบสนองอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้กองทัพต้องยอมรับว่าไม่สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามทั้งหมดได้ดังนั้นจึงควรลงทุนในระบบป้องกันแบบ passive ให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นเช่นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับที่กำบังอากาศยานการติดตั้งตัวล่อการพรางตัวและก็การเพิ่มเกราะตะข่ายปกป้องไม่ให้ โดรนนั้นเนี่ยครับเข้ามาถึงยานพาหนะหรือว่าสิ่งสำคัญที่ จะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตี สหรัฐนั้นยังคงต้องการขีดความสามารถที่เหนือกว่าเพื่อรับมือกับคู่แข่งที่มีศักยภาพอย่างเช่นจีนตั้งแต่เรือดำน้ำนิวเคลียร์และกลุ่มดาวเทียมไปจนถึงคลังแสงโดรนของตนเองแต่หากไม่เริ่มต้นตั้งระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงในตอนนี้สหรัฐอาจจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะเข้าสู่การสู้รบอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างที่เป็นที่ทราบกันว่าที่ผ่านมานั้นจีนเป็นผู้ผลิตและก็ส่งออกโดรนเชิงพาณิชย์เนี่ยครับกว่า 70% ของโลกดังนั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าพวกเขานั้นจะมีการดำเนินการในการผลิตโดรนแล้วก็ดัดแปลงไปใช้ทางการทหารนะครับดังนั้นฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็หวั่นวิตกกังวลเช่นเดียวกันนะครับว่าในอนาคตนั้นโดรนจะมีความสำคัญในการสู้รบเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารไม่ว่าเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้ง เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับสาระความรู้ทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์นวัตกรรมต่างๆมีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวัน ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ การสนับสนุนในทุกรูปแบบสำหรับช่อง